ค่ะแล้วก่อนที่จะเริ่มต้นมาเป็นมหาอาณาจักรธรรมกายซึ่งมีการแตกย่อยยุบยับขนาดนี้เนี่ยนะคะมีกลไกสลับซับซ้อนมากคือต้องเรียกว่าคนที่มีวิชาการเงินสูงเป็นนักนักลงทุนขนาดบิ๊กบึ้มเป็นนายทุนขนาดใหญ่จึงจะคิดกลไกการนำเงินเข้ามาสลับซับซ้อนอยู่ในมหาอาณาจักรนี้ได้ก่อนที่จะมาถึงวันนี้วันที่อาณาจักรธรรมกาย สี่สิบเจ็ด ปีเคยเติบใหญ่รุ่งเรืองและตกต่ำอย่างที่สุดในวันนี้ทราบไหมคะดินก้อนแรกของเขาเกิดขึ้นจากมีดจากมือจากไม้ที่ไล่ตีชาวไร่ชาวนาและชาวบ้านวันนี้ย้อนกลับไป สี่สิบเจ็ด ปีก่อนที่จะมีมหาอาณาจักรให้เราเห็นก่อนที่จะมีโซน เอ บี ซี และที่ดินที่งอกเงยต่างๆและไปงอกงามทั้งในและต่างประเทศให้เราเห็นอย่างนี้ดินก้อนแรกจุดเริ่มต้นธรรมกายเกิดขึ้นอย่างไรณจุดนี้เป็นที่ไหนและเป็นมาอย่างไรหมายข่าวล้อมกรอบคุณประจักษ์มะวงศาค่ะ
ที่เห็นนี้ชื่อภาพไทยฆ่าไทยผลงานถ่ายภาพของนายไพศาลตังยฤทธิ์จากหนังสือพิมพ์มติชน จากเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างชาวนาจังหวัดปทุมธานี กับเจ้าที่ของวัดพระธรรมกาย กรณีแย่งที่ดินข้างวัดถึงขั้นใช้อาวุธมีดและไม้เข้าห้ำหั่นกันเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และภาพแห่งการประทะกันภาพนี้ ได้รับรางวัลภาพข่าวยอดเยี่ยม มูลนิธิอิสราอมตกุลประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ภาพนี้ถูกนำกลับมาเผยแพร่ตอกย้ำให้เห็นถึงการได้มาซึ่งที่ดินของวัดพระธรรมกายโดยไม่สนใจวิธีการว่าจะไปเบียดเบียนก่อกรรมกับใครหรือไม่โดยเพจแฉธรรมกาย นำมาโพสต์ใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พร้อมแจกแจงความเป็นมาก่อนจะกลายเป็นวัดพระธรรมกายที่มีมูลค่ามหาศาลในปัจจุบัน เพจแฉธรรมกายยังแฉพฤติการอันชั่วร้ายของริ้วล้อของธรรมกาย หวังได้ครอบครองที่ดินเพื่อสร้างเป็นวัดพระธรรมกายด้วยว่า ได้เอาปืนไปไล่ยิงชาวนาเอารถแทรกเตอร์ไปไถกอข้าวของชาวนาก่อนที่เขาจะเก็บเกี่ยว เอานักเลงไปรังควานไม่ยอมให้หลับนอนทั้งยังส่งคนไปล่อลวงข่มขืนลูกสาวเจ้าของที่ดินคนที่แข็งขืนอีกด้วย ในข้อมูลเพิ่มเติมที่อ้างอิงจากหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ยังระบุถึงคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีรวบรวมที่ดินเพื่อสร้างวัดพระธรรมกายชื่อนายเผด็จแต่ไม่ยอมเปิดเผยนามสกุลในจำนวนนี้รวมทั้งอยากได้ที่ดินแปลงเล็กๆแปลงหนึ่งที่อยู่ติดกับที่ดินของวัด แต่ครูจันเจ้าของไม่ยอมขายเพราะเปิดเป็นโรงเรียนอนุบาลสอนเด็กๆในพื้นที่ โดยมีลูกสาวทำหน้าที่เป็นครู เมื่อขอซื้อไม่ได้จึงใช้หลากหลายวิธีรวมทั้งเอาโลงศพไปวางไว้ติดกับโรงเรียนอนุบาล ใช้รถแบ็คโฮขุดคูรอบบ้านครูจันแล้วเทน้ำเสียจากห้องน้ำห้องส้วมเข้าใส่แม้จะไปร้องเรียนที่อำเภอก็ทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายถึงขั้นลูกสาวถูกล่อลวงข่มขืนต้องหนีตามชายหนุ่มไป สุดท้ายก็ต้องเลิกกิจการโรงเรียนอนุบาล ตำนานวีรกรรมวีรเวรของนายเผด็จและบริวารที่กระทำต่อชาวบ้านในพื้นที่อันเป็นที่ตั้งปัจจุบันของวัดจานบินแห่งนี้ มีเป็นบัญชีหางว่าวมายาวตั้งแต่ราวปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เมื่อครั้งยายจันทร์ขนนกยูง ที่พระธัมมชโยและพระทัตตจีโวสองศิษย์เอกเคารพเลื่อมใสยกย่องเป็นมหาอุบาสิกาจันทร์และแทบจะกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของวัดได้ที่ดินบริจาคหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่เก้าตารางวาจากคุณหญิงประหยัด แพทยพงศาวิสุทธาธิบดีแบบไม่คิดมูลค่า แต่ยายจันยังไม่พอแค่นั้นต้องการขยายที่ดินบริเวณรอบๆออกไปอีก ครั้งแรกตั้งเป็นศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรม และมอบหมายนายเผด็จผ่องสวัสดิ์หรือพระทัตตชีโวซึ่งขณะนั้นยังไม่ได้เข้าสู่เพศบรรพชิตเป็นผู้ดูแล นับตั้งแต่นั้นเหตุการณ์กระทบกระทั่งพิพาทกับชาวบ้านถึงการฟ้องร้องเกิดคดีความก็ตามมาไม่ขาดสายนายนงสวนศรีหนึ่งในผู้แจ้งความร้องทุกข์ตั้งแต่สมัยนั้นบอกว่าชาวบ้านเช่าที่ดินทำกินจากมูลนิธิหม่อมราชวงศ์สุวพันธ์สนิทวงศ์ณอยุธยามาหลายชั่วอายุคนต่อมาถูกริ้วล้อบริวารของวัดติดต่อขอซื้อที่ดินจากมูลนิธิเพื่อขยายอาณาเขตของวัดพร้อมอ้างด้วยว่าพร้อมจะจ่ายค่ารื้อถอนให้ไร่ละ เจ็ดหมื่น บาท แถมยกที่ดินให้เป็นที่อยู่อาศัยอีกครอบครัวละสามไร่สำหรับคนที่ยินยอม แต่สุดท้ายก็เบี้ยวแถมนำหมายศาลไปติดไว้หน้าบ้านทุกหลัง มีหนำซ้ำยังใช้บริวารพกพาอาวุธข่มขู่ต่างๆนานา นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของปฐมบทความเลวร้ายที่ก่อเกิดและโพกพูนถมทวีขึ้นโดยไม่เกรงกลัวต่อทั้งกฎหมายและบาปบุญคุณโทษของอาณาจักรธรรม